Alex Lacazette, Alex Lacazette.
สวัสดีแฟนๆช่องทุกคนนะครับ ตอนนี้เรามีเพจ เฟซบุ๊ก กลุ่มแล้วก็ ไอ จี นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปด้านล่างนะครับ อย่าลืมไปกดติดตามกันเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ สล็อตกว่า สามพัน เกม คาสิโน ยิงปลา กีฬา อีสปอร์ต มีครบที่ Dafa เบ็ด สมัครสมาชิกใหม่ รับชิปฟรี ห้าร้อย บาท เอาไว้เล่นคาสิโนสด สนใจแอดไลน์ แอท kissme แปดแปด หรือกดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลย สรุปข่าวอาร์เซนอลช่วงเช้า ปืนแชมป์เสื้อสวย เว็บไซต์ดังจัดอันดับชุดเหย้า ยี่สิบ ทีมพรีเมียร์ลีก ซีซั่น สองพันยี่สิบถึงสองพันยี่สิบเอ็ด ฟุตตี้เฮดไลน์ เว็บไซต์ดังเกี่ยวกับชุดแข่งของสโมสรดังทั่วโลก และรองเท้าสตาร์ทได้มีการจัดอันดับชุดเหย้าของ ยี่สิบ สโมสรในพรีเมียร์ลีก ประจำซีซั่น สองพันยี่สิบถึงสองพันยี่สิบเอ็ด ปรากฏว่าชุดเหย้าของอาร์เซนอลถูกจัดอยู่ในอันดับที่หนึ่ง เลอกิฟรายงานข่าวว่าโอลิมปิกลียง เล็งตัว ลูคัสปาเกต้า กองกลางของเอซีมิลาน มาทดแทน หากพวกเขาต้องเสียอุเซมอูอาออกจากทีมในซัมเมอร์นี้ มิเกลอาร์เตต้าออกมายืนยันว่าปีแอร์เอมริกโอบามยอง ยังเป็นมือสังหารจุดโทษอันดับหนึ่งของทีมเหมือนเดิม แม้ว่าทีมจะได้วิลเลียนเข้ามาเสริมทัพ และแนวรุกแซมบ้าก็เคยเป็นอดีตมือสังหารจุดโทษของทางเชลซีมาก่อน อาร์เตต้ายืนยันข่าวว่าอาร์เซนอลกำลังจะเปิดตัวผู้รักษาประตูคนใหม่ คาดว่าจะเป็นรูนาอเล็กซ์ รูนาสัน ผู้รักษาประตูทีมชาติไอซ์แลนด์จากดิชง แต่เขาก็แย้มว่าอาจจะมีประตูใหม่อีกคน ขึ้นอยู่กับอนาคตของแมตต์มาซี่ ผู้รักษาประตูมือสามวัย ยี่สิบหก ปี ที่ต้องการที่จะย้ายทีมเช่นเดียวกัน ปาโบมารี ปาการหลังกระทิงดุ จะกลับมาซ้อมได้เต็มที่ในช่วงสิ้นเดือนนี้ เอมิล สมิธโร ที่เจ็บบริเวณหัวไหล่ขวา ต้องพักอีกสองสัปดาห์ โซคราติส ปาปาสโทปูลอส กลับมาซ้อมได้สัปดาห์หน้า มุสตาฟี่กับแชมเบอร์ ตั้งเป้าจะกลับมาซ้อมเต็มที่ในเดือนตุลาคม ลุ้นดีลสลับขั้วปาเตและตอเรล่า และเกณฑ์ขึ้นบัญชีขาย สโมสรอาร์เซนอลต้องการที่จะจ่ายค่าฉีกสัญญา ห้าสิบ ล้านยูโรของโทมัสปาเต กองกลางของทีมตาหมี สกายอิตาเลียรายงานข่าวว่า ดาวิเดวากาติ ผู้อำนวยการของโตริโน ยืนยันว่าไม่ได้ให้ความสำคัญกับการเซ็นสัญญากับลูคัส ตอเรล่า มิดฟิลด์ทีมชาติอุรุกวัยของอาร์เซนอลอีกแล้ว อาร์สรายงานข่าวว่าดิเอโก ซิเมโอเน่กุนซือของทีมตาหมี ได้มีการติดต่อเป็นการส่วนตัวไปยังลูคัส ตอเรล่าและได้มีการเปิดฉากเจรจากับทางอาร์เซนอลแล้ว โดยเบื้องต้นทีมตาหมีจะขอยืมตัวพ่วงออปชั่นซื้อขาด นักข่าวจากอุรุกวัยบอกว่าลุยส์ ซัวเรสและลูคัส ตอเรล่าสองนักเตะดังทีมชาติอุรุกวัย ใกล้ที่จะย้ายไปเล่นร่วมกับทีมตาหมี เดอะแอตแลนติกรายงานข่าวว่าเอดูกัสปาและมิเกล อาเดต้าต้องการที่จะเสริมแกร่งแดนกลางของทีมทางผู้เล่นตำแหน่งหมายเลขหก แปด และ สิบ ในช่วงโค้งสุดท้ายของตลาดนักเตะซัมเมอร์นี้ แม้ว่าพวกเขาจะไม่สามารถเซ็นสัญญากับกองกลางได้สามคน แต่พวกเขามองหากองกลางที่สามารถเล่นได้หลากหลายบทบาทที่สามารถปรับเปลี่ยนการใช้งานได้อย่างยืดหยุ่น เลอกิฟรายงานข่าวว่ามาติโอเกนโดซี่กองกลางดาวรุ่งเมืองน้ำหอมได้ขอขึ้นบัญชีขายแล้วเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา เพื่อหวังย้ายทีมก่อนที่ตลาดซื้อขายจะปิดตัวลง สโมสรจากสเปน อิตาลี และฝรั่งเศส ได้มีการติดต่อกับทางเอเย่นต์ส่วนตัวของเกนดูซี่ แต่ยังไม่ได้มีการเปิดเผยชื่อของสโมสรออกมา สำหรับกองกลางวัย ยี่สิบเอ็ด ปี ไม่มีชื่อในสองเกมแรกของซีซั่น สองพันยี่สิบถึงสองพันยี่สิบเอ็ด โก ดอท คอม รายงานข่าวว่าอาร์เซนอลหวังว่าจะประกาศการคว้าตัวรูนาอเล็กซ์ รูนาสัน ผู้รักษาประตูคนใหม่ของสโมสรดิชงในช่วงบ่ายวันจันทร์นี้ หลังจากเอกสารสัญญาต่างๆเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว รูนาสันผ่านการตรวจร่างกายที่ฝรั่งเศสเมื่อวันพฤหัสบดีที่แล้ว ก่อนที่จะเดินทางมาลอนดอน และได้ลงฝึกซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมใหม่เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา ทำให้เขามีลุ้นที่จะมีชื่อลงเล่นในเกมกับเลสเตอร์ซิตี้ในวันพุธนี้ เทเลกราฟรายงานข่าวว่าสโมสรเวสต์แฮมของเดวิดมอย อยากที่จะขอยืมตัวคาแลมแชมเบอร์ปราการหลังของอาร์เซนอลเข้ามาเสริมเกมรับของทีมเมซุตโอซิลเพย์เมเกอร์ดาวดังของอาร์เซนอล ถูกส่งลงไปซ้อมร่วมกับทีม ยู ยี่สิบสาม และยังไม่แน่ว่าเขาจะมีชื่อในเกมคาราบาวครับในคืนวันพุธนี้หรือไม่ หลังจากรายชื่อตลอดสองเกมแรกของซีซั่นอักปอมหอกเก่าปืนคืนอังกฤษโซโบโรสโมสรมิดเดิลสโบแถลงเปิดตัวซูบ้าอักปอมกองหน้าคนใหม่ที่ย้ายมาจาก พี เค โอ เค ในซุปเปอร์ลีกกรีซด้วยราคา สองจุดเจ็ดห้า ล้านปอนด์โดยเขาคืออดีตเด็กปั้นของอาร์เซนอล ทวิตเตอร์บัญชีโบโรแจ้งสรรพคุณดาวเตะวัย ยี่สิบสี่ ปี ว่ายิงไป สิบแปด ประตูตลอด สอง ซีซั่นที่กรีซ โดยไฮไลท์คือปี สองพันสิบเก้า กดดับเบิลแชมป์บอลลีกและบอลถ้วย อักปอมเซ็นสัญญา สาม ปี บวกออปชั่นสโมสรเพิ่มให้อีก หนึ่ง ปี นับเป็นนักเตะโบโรรายที่ สี่ ซัมเมอร์นี้ ต่อจากแซมมอร์ซี่ มาคัส แบตติเนลลี่ และแกรนฮอน โดยหอกเป้าแดงเดินทางมาริเวอร์ไซด์สเตเดียมเมื่อวันเสาร์ ให้กำลังใจทีมเมทเตะกับบอร์นมัธด้วย เราปลาบปลื้มมากที่ในที่สุดคว้าตัวเขามาได้ หมอนั่นคือ choice แรกของเรา อยากได้มานานแล้ว ต้องขอบคุณอย่างสูงไปยังนิวโบเซอร์ ผู้บริหารระดับสูงของเรา ที่ทำให้ลุล่วง นิววอร์น็อก ผู้จัดการทีมมิดเดิลสโบกล่าว อักปอม เด็กลอนดอนโดยกำเนิด มาเล่นกับอะคาเดมี่ของอาร์เซนอลตั้งแต่ หก ขวบ ทว่าสอดแทรกขึ้นชุดใหญ่ไม่สำเร็จ จึงโดนปล่อยไป พี เค โอ เค เมื่อซัมเมอร์ปี สองพันสิบแปด แค่นี้ไม่พอซูเนตชี้ อาร์เซนอลเก็บ สาม แต้มได้เพราะเกมรุก แกรมซูเนต กูรูลูกหนัง และอดีตนักเตะชื่อดังกล่าวว่า เขายังเชื่อว่าอาร์เซนอลยังมีอีกหลายอย่างต้องปรับปรุง แม้ว่าจะสามารถเก็บ สาม คะแนนได้แบบหืดขึ้นคอในเกมพรีเมียร์ลีก ที่เอาชนะเวสต์แฮมไปได้ สองต่อหนึ่ง ก็ตาม ตามรายงานจากเดลี่เมล ตำนานชาวสกอตกล่าวว่าเดอะกันเนอร์เป็นทีมที่มีเกมรุกที่ยอดเยี่ยม แต่องค์ประกอบอื่นๆนั้นยังไม่น่าจะช่วยพาทีมก้าวขึ้นมาลุ้นความสำเร็จในระยะยาวได้ อาร์เซนอลสามารถเอาตัวรอดได้อีกครั้งหนึ่งในคืนนี้ ผมคิดว่ามันแสดงให้เห็นว่าพวกเขามีการสร้างสรรค์เกมที่เป็นของแท้ และมีกองหน้าที่เฉียบขาด แต่นอกจากนั้นแล้วยังดูธรรมดาเกินไป ซึ่งมันอาจจะทำให้พวกเขามีปัญหาเมื่อซีซั่นผ่านไป แต่เมื่อคุณมีผู้เล่นที่สามารถสร้างสรรค์เกม และฉวยโอกาสในการทำประตูได้ดี นั่นคือสิ่งที่แตกต่างในคืนนี้ ตำแหน่งด้านบนของอาร์เซนอลถือว่ายอดเยี่ยม ที่เหลือนั้นผมไม่แน่ใจ แต่เราจะได้รู้กันในอีก เก้า เดือนข้างหน้านี้ ซูเนตกล่าว